กูเดินเล่นแป๊บนึง
เฮ้
เฮ้ยฉันไม่เห็นหัวใครอยู่บนนั้นคนหนึ่งด้วยแหละ
เอ๊ะ มันมีคนอยู่ตรงนั้นเธอเอาคืนเหรอเอาคืนเหรอ
เอาละครับคุณผู้ชมใครที่อยากรู้ว่าเสียงหล่อๆแบบนี้ใช้ไมค์อะไรใช้ลำคออะไรนะครับนี่เลยครับผม Beyerdynamic นะครับ Fox นะครับผมนะฮะตัวนี้เลยแกะกล่องออกมา ใครที่อยากลองก็ไปจัดมาสักตัว2ตัวก็ได้นะครับผมหน้าตาไมค์เป็นยังไงอย่างนี้เลยเสียงหล่อๆแบบนี้เลยหรือเปล่านะก็ถ้าอยากฟังเสียงก็ไปรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับเจอกัน เอาละไอ้คารอสไอ้เปรตเอ้ย แกเคยโต๊ะแฟนฉันใช่ไหมฉันจะฟาดแกแล้วฉันก็จะอุ้มแกด้วยคารอส
เขาบอกพี่เอ็นเม่ไปแล้วว่าถ้าพี่ลอดโกรธฝากง้อด้วยอะ
โอเค เฮ้ยรถใครมา
เอ้าไม่ใช่ คือตรงนี้
เอ๋
หืม ทำไมอะ
อ่ะ
ทำอะไรกันครับเนี่ยจะตีเดี้ยนกันเหรอ เหมือนเขาจะตีเดี้ยนกันแต่นี่เราไปเถอะ
มันมีสะ เออนั่น
เหมือนเขาจะตีเดียนไปกันเถอะ
ขนาดคนในแคลยังจำเราไม่ได้เลยอ่ะเธอ
ใช่ไอ้คารอสไม่มีทางจำเราได้หรอกเห็นไหมคนในแคนยังไม่รู้เลยเป็นพวกเราอะ
มาแล้ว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 
เอ้า เออเอาดิเอาดิเอาดิ เออ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เออ เอ้ยไอ้คารอส ไอ้คารอส เอ้ย มึงวันนี้มันตีรถ
เฮ้ย ขอโทษ
ไอ้รถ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  ไอ้รถไอ้เปรตรถไอ้เปรตรถ
เป็นอะไรกันอ่ะ
ไอ้เปรตรถไอ้เปรตรถ
ไม่รู้อ่ะใครก็ไม่รู้
ยืด
ไป
เอ้ย
รอได้เพื่อนไหมน่ะ
ช่วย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 มิดาช่วยพี่หน่อย
ไอ้นะนี่นะ หลังจากที่มันฟื้นขึ้นมาไม่นานมันก็ได้โทรหาผม เฮ้ยว่าไงเพื่อนคารอสว่าไง
ฮัลโหล พอดีทะเลาะกับเอสมี่อ่ะแกอยู่ไหน
ฉันอยู่ซีทีอ่ะเพื่อน
มาหาหน่อยดิ
แกอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันไปปลอบเอง
สะพานปลา
โอเคได้เพื่อนอย่าเพิ่งเครียดนะเดี๋ยวฉันไปหาแก
เธอเขามีบู
ได้
บอสระวังตัวด้วยนะ
ลุงรอดค่า
มองทุกทางที่มี
ลุงล้อเป็นไงบ้าง
เพื่อนเป็นไงบ้าง
โอ้ย เอาสกูแกล้งคืนไม่ลงเลยแดเอ้ย
ตอนนี้มีใคร
เป็นไงบ้างเพื่อน
ลุงล้อเป็นไงบ้าง
เพื่อนแกเป็นอะไร
เพื่อน
เพื่อนแกเป็น
ให้กูไปส่งทีนะ
อะไรเหรอ
อะไรอะ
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 อะไรวะ
กูล็อกรถแล้วทำไมอะ
อะไรอะ อะไรอะ
กูเดินเล่นแป๊บนึง
เห
เฮ้ยฉันไม่เห็นหัวใครอยู่บนนั้นคนหนึ่งด้วยแหละ
เอ๊ะ มันมีหัวคนอยู่ตรงนั้นเธอ มันมีหัวคนเธอตีพี่ร้อนใช่ไหม รู้สึกผิดแต่ก็อยากตีแล้วตอนเนี้ยจะเอาคืนเหรอเอาคืนเหรอ
พี่สันขวานมาขับรถหนูเปล่า
ไอ้สัส
ไม่รักแฟนเหรอคะไม่ลงไปไม่รักแฟนเหรอคะ
เธอ
โอ้เป็นฉันฉันเลิกนะ
เดี๋ยว
ตีไม่ออกตีไม่ออก
เฮ้ย ไม่นะไอ้ล้อไอ้ล้ออยู่นี่
โอ้ไข่บ้างเนี่ย
ไอ้ล้ออยู่นี่ ไอ้ล้อไอ้ล้ออยู่นี่ไอ้ล้ออยู่นี่ไอ้ ไม่ ไอ้ รถกู รถกูมันเอายนลงได้เปลี่ยนเลย เฮ้ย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 มันว่ายน้ำตามมาเว้ยเฮ้ยมันว่ายน้ำมันดำน้ำตามมาทุกคน ใครไม่รู้ดำน้ำตามมาทุกคน มันดำน้ำตามผมมาคนหนึ่งมันดำน้ำตามผมมาคนหนึ่งทุกคนไอ้เปรตเลย มันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้วทุกคนมันว่ายมาแล้วทุกคน มันว่ายมาแล้ว เออมันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้วทุกคนไปแล้วโว้ยปรึ๊บมันว่ายมาแล้วทุกคนเฮ้ยจิ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยเอาเชี่ย เชี่ยสเก็ตบอร์ดอยู่ไหนอยู่ดิ ไปแล้วโว้ย ก็มาดิก็มาดิไอ้เปรตเอ้ยฮะ เออ เอ้ยฟาดเบ้าเออ เออ ไปแล้วเว้ย ลงน้ำลงน้ำลงน้ำกันลงน้ำกันกูลงน้ำกันกูลงน้ำกันลงน้ำมันตีไม่ได้ ลงน้ำมันตีไม่ได้ทุกคนลงน้ำมันตีไม่ได้ลงไปก่อนลงไปก่อน ไอ้พวกเปรต
เหงาฮะจกคนเดียว
มีใครได้ยินเสียงพีเตอร์บ้าง
กูจะตายทุกคนกูจะตาย กูจะตายในวิชาทุกคน ต่อยกูด้วยนะดูต่อยกูด้วยนะดู
ดีไหมครับ
ดูต่อย ต่อยต่อย บุ้ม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 
เหงาหนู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 จกคนเดียว
ต่อยผมมันต่อยผม
ร้านอยู่ตรงไหนบ้าง
มันต่อยผมทุกคนมันต่อยผม
ตอนแรกเลยสาร
ไปแล้วไปแล้วมาต่อยผมทุกคนมาต่อยผมมาต่อยผมมาต่อยผม ทุกคนมาต่อยผมมาต่อยผม มาต่อย มาต่อยผมโอ้ยเปรตเลยต่อยกูเจ็บด้วยนะต่อยเจ็บด้วยนะประเด็นอะ มาต่อยผมทุกคน ไม่นะไม่นะ มันไล่ต่อย มันไล่ต่อยมันไล่ต่อยผมเอ้ยมันไล่ต่อยผมไอ้เปรตเลย ไอ้เปรตมันไล่ต่อยผมผมขึ้นมาปุ๊บสเก็ตขึ้นสเก็ต ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยปรืด ปรืด ปรืดไปแล้ว เออกูตาย โอ้ย
จะเฉือนไอเวโลเปสทิ้ง
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายทุกคนครับ ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ทุกคนครับผมจะมีชีวิตรอดอยู่ผมจะตายถ้าผมพลาดอีกทีคือผมตายผมพลาดทีผมตายผมตายแน่
จกคนเดียวเบื่อแล้วเนี่ยไม่มีใครมาช่วยจกเลยฮัลโหล
ยุใส่เจ้ายุใส่เดี๋ยวผมไปหา
อย่าลืมเปลี่ยนชุดกันนะอย่าลืมเปลี่ยนชุดกันนะ
อยู่ร้านบนร้านค้าบนมาช่วยหน่อยเดียนไล่
ไอ้มัดคาลงมัดคาร่าที่แต่งกันมาเอาออกด้วยนะ
เฮ้ยช่วยด้วยครับ เพื่อนผมจะกำลังจะแล้วช่วยด้วย แกไม่ต้องห่วงคารอสฉันจะปกป้องแกเองไอ้พวกเวรมันทำร้ายแกใช่ไหม ไอ้พวกเวรมันทำอะไรแก
เปล่าไม่มีอะไรหรอกเจ้า
<laughs>